ม่วนไปนำเฮ็ดไปนำ
สิบ่อันแบบเขาถ่ายเฮ็ดในโทรทัศน์สิจังซี่ละเนาะ
ครับครับ ครับผม อันนี้เฮ็ดไปนำเว้าพื้นคนไปนำหังม่วนบ่แม่
แม่นบ่เพิ่นแล้ว <laughs> นี่แหละเขามาเป็นตะอุกโลดจับเดี่ยวออกจากกัน
อิหยังก็แม่
ว่าพญาเริ่มป่วยบัดนี้ลูกเต้าบ่ถือกันจับแยกออกจากกันแล้วก็เรียก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เขตชุมชนของการสานหวดของอำเภอบุณฑริกครับ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้อยู่ตำบลคอแลนเด้ครับ เฮ็ดแทบทุก หมู่บ้านบ่แม่นจังได
จ้ะเฮ็ดปั๊บคู่หลังเฮือนเลยจ้ะ
คู่หลังคาเฮือนเลย
จ้ะ
อันนี้บ้านห้วยทรายเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
ห้วยทรายบ้านข้อหลอกข้อแลนบ้านนี้ยังขึ้นตำบลห้วยทรายนี่ก็โอ้คือตำบลคอแลนนี่ก็แทบทุกหมู่บ้านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่เฮ็ดอันนี้ว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หรือว่าบางคนก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมจังซี่แต่ว่าเฮ็ดเป็นหมดครับ
จ้ะเฮ็ดเป็นหมดคน
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาฮอดบ่ได้หัด
<laughs> แย่เบิ่งเศร้าเบิ่งเขาเลย
<laughs> แนมเบิ่งเป็นเลยบ่แม่
แน่เบิ่งใครจังได๋น้ออยากเป็นแหกยืนแล้วยืนเบิ่งเขาก็ยาวเลย
ครับ
เขาจะไปหานำเขาอย่างเขารำคาญก็เลยบ่กล้า
ครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ว้าเฮ็ดคือง่ายแท้
แหนมเบิ่งเอาเลย
แนมเบิ่งครับ
บ่ยากอันกระติบเขาคือเก่าเขาก็บ่หาแต่เขาก็ยืนเบิ่ง
ครับ อั นนี้เฮ็ดขอบหรอแม่จังได๋
ม่วนเลยจ้ะ
หวดเลยบ่ครับ
จ้ะ ม่วนน่ะเลย
ราคาเท่าใดแม่ที่เฮาส่งเพิ่น
ตัวนี้ว่าหาร14เดี๋ยวเพิ่นว่า13จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าอันแบบเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่ครัวว่าหวดคนคุกมาเต็งเด้อพ่อใหญ่พรอันลงแล้วเพิ่นว่า
ไปเด้อ ครับ
พวกคนคุกเขาอันหาเขาก็มาส่งเฒ่าแก่ก็ให้ลง
ครับ ครับ
เอ้ยจังไดเอาระวังสิก็บ่ฮู้ว่าอันนี้
ครับ อันนั้นเอาตัวไม้ขึ้นมาเดี๋ยวแม่ครับตัวไม้นั่นตัวนี้ก็คือสานขึ้นมาแล้วบัดนี้แม่สิอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแม่นบ่ครับ
เนี่ย จ้ะม่วนจ้ะ
ม้วนสิครับเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งครับ ครับ ตอกนี่เราได้ซื้อบ่แม่
โอ้ยไม่ซื้อก็มาอยากเอาเอง
ซื้อเนี่ยเพิ่นเอามาจากภูบ่รึจั่งใด
จ้ะมาจากผู้ ได้อยู่ล่ะไล่ลงรถก็ได้ตัว เอ๊ะ
<laughs> เอาอันนี้ม้วนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ส่วนสิได้เงินเพิ่น13-14 บาทเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หลายขั้นตอนอยู่เดะครับ
แบบคะแนนอุ้ยเพื่อจะแล้วสิเพื่อจะมากอมาม่วนอยู่หั่น
แล้วก็ลงทุนพร้อมลงทุนก็คือซื้อตอกเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
ซื้อไม้เพิ่นเนาะบ่แม่นตอกครับ
ซื้อใหม่เพิ่นเท่าละหาโอ้ย500
500ได้
ได้
ไอ้คำนวณเบิ่งแล้วเราสิได้หวดจักอันครับแม่
หวยอยู่ว่างเดียวนี่เขาจะได้200กว่า200กว่าคนน่ะนะ
อัน 500นี่แหม
แม่น
ลงทุน500แต่ว่าบ่ทั้งหมดแล้วนี่คำนวณเบิ่งแล้วมันสิได้เท่าใดครับได้จักอันทั้งหมดเลยครับ
ลงทุน เป็นหน่วยนี่บ่จ้ะ
ครับเป็นหน่วยที่ลงทุนซื้อไม้500นี่แหม
ได้ 2 โล
ได้200
จ้ะ
โอ้200ก็สิเป็นเงิน2,000กว่าอยู่เดะครับพี่น้องเกือบ
ก็แม่นมันเป็นราคา
3,000ครับ
มันก็ได้อยู่บ่เป็นราคามันก็บ่ได้ถ้าเพิ่นซื้อใบละ12 บาทก็ได้ใครอยู่
ครับ เบิ่งแล้วเอาโลดครับพี่น้องเทิงเว้าเทิงเฮ็ดเทิงจ่มเทิงป้อยก็มีเด้ครับบางเที่ย
ให้มีสอนดอก <laughs> มีสอนเพิ่นว่าอยู่
อืม
เคยไปวัดนำกัน
เออครับ
มื้อนี้เพิ่นให้ไปวัดอยู่บ่ไปสิม่วนหัวเด้อว่า
เออครับผม บางเที่ยก็ด่าลูกด่าหลานป้อยไปนำแต่ว่าเฮ็ดปั๊บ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 อยู่มือปากก็ไปพ้อปากมือก็ไปพ้อมือครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับนี่คือเซียนอีหลีครับพี่น้อง
จ้ะ จ้า วันเสาร์จะไป
ประสาทมือมันสั่งไปเองว่าไงเนาะ
แม่น
ไปสั่งไปเองไปสั่งงานของมันเองครับ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดอันนั้นนี่บ่ได้นั่นเลยไปเลยครับไปของเขาเองครับมือ
จ้ะ
คือกันกับขับรถเนาะแม่เนาะ
แม่
ว่าสิซนกันนะก็บ่ซนเด้อครับเพราะหักออกนี้คือเก่าเนี่ยครับคือสัญชาตญาณครับ
จ้ะ ห่วยหักออกเลยแหละญาติใด
ครับผมย้านเนาะครับ
นี่ก็เฮ็ดก็แนวเคยเนาะ
ครับ สุดยอด เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับแม่
โอ้ยมันจักว่าจังใดมันเฮ็ดฮู้จักความมันก็เฮ็ดมาเลยแต่พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ
โอ้ ครับ อันนี้ก็คือมาขั้นตอนแรกๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เราสานก่อขึ้นมาแล้วเพิ่นเรียกว่าก่อเพิ่นว่า
ทีนี้พอมันไปก็
อันนี้คือเอาน้ำพรมซะก่อนเด้อครับพี่น้องน้ำพรมซะก่อนอ่อนๆซะก่อนครับ
โอ้ยบ่ไปมันก็พอขอบไปเลยนะเนาะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวขอยย้านมันขอบมันข่อยก็ต้องใส่น้ำหลายๆให้มันอ่อนเด้อ
ใส่น้ำมัน มันอ่อนๆซะก่อนครับ ครับ
บ่ใส่น้ำมันก็ไปบ่ได้
ครับผม โอ้ ม้วนขึ้นมาจั่งซี้ปึ๊บครับ ครับ อลังการงานสร้างครับพี่น้อง ผู้บ่เป็นก็บ่เป็นเลยเดะเนาะ
แม่แล้วแต่ผู้แนวมันพวกมันเป็นพวก
แต่ว่าส่วนมากคันมันอยู่กับคนดอกครับแม่เนาะ
จ้ะ
การฝึกการหัดหรือว่าการประสบการณ์คือว่า อยากเฮ็ดอยากเป็นจั่งซี้ต้องเป็นครับถ้าผู้บ่อยากเป็นกับคนขี้คร้านจ้างซะก็บ่อยากเป็นกล้าจ้างซะก็บ่ได้ครับ
แม่น เขาบ่สนใจนะหลายคนอยู่แบบเขาว่าให้หาให้หาเขาก็บ่สนใจแบบ
บ่สนใจครับ กับผู้คนบางคนก็ดูถูกบางคนก็ดูถูกอาชีพก็มีครับบางคนเดะนี่ครับ
เนี่ยเราบ่มีติดก็ต้องได้เฮ็ด จ้ะ
ดูถูกว่าโอ๊ยสาส่ำนี้ส่ำนั้นว่าไปแล้วบัดนี้จ้างซะก็บ่เป็นครับ อาชีพหยังก็แล้วแต่ขอแต่ให้มันบริสุทธิ์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ดีหมดครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของผู้เฮ็ดครับ
แต่เฮ็ดก็บ่ได้กินแบบ
ครับผม
ต้องตั้งใจเฮ็ด พุ่นเฮ็ดไว้ก็ไว้ไม่กินเพราะมันบ่ข่อยมันสามันบ่ได้กินคือเขามันสาแฮ
ครับผม เออ
หัก
ครับ
ที่ม่วนหักได้อยู่มื้อละ100อยู่
นั่นครับเบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเอาโลดครับ เทิงป่วยเทิงจมเทิงเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้เทิงเฮ็ดไปพร้อมพี่น้องเบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะ
อันตอนนั้นก็โตกันมาอันหลายๆก็เว้าพื้น <laughs> เว้าพื้นกันแล้วบ่ไปนาเขาสิเว้าพื้นว่าลูกออกเขาก็ด่าโลดติว่า
เออ เออ เออครับ ครับ
เนี่ยไผจะเอ็นเนาะ
ครับ คราวเดียวเท่านั้นเด้ครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นต่อไป จำความได้ก็แม่นเฮ็ดเป็นโลด ครับ
โหจักอันนี้ก็เฮ็ดเลยให้พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ
หลังจาก แต่ว่าหลังจากที่เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำทุ่งนำท่ามาแล้วก็คือจับอันนี้ล่ะเนาะแม่เนาะเฮ็ดเนาะเออ
จ้ะ
มันก็บ่แม่นแนวหนักแนวหนาเออ
แม่นก็ไปนามันมานาก็ว่างงานว่างก็เฮ็ดไปจ้ะ
ครับ ครับ
ว่าใส่บาตรแล้วก็ไปส่องหน้ากันนะว่ามันกำลังเกิด
เออ ครับ นี่ครับ
ตกใจกว่าจันเขาบ่เกิดเขาน้อยอะ
อืม บ้านแล้วล่ะบ่แม่ข้าว
ว่าแล้วว่ามันสุกนั่นจะว่าไปซ้อมก่อนนะว่ากำลังห้อยแบบตัวใดมันซุ่มน้ำมันก็เกิดตัวใดบ่ซุ่มน้ำมันก็บ่อันนี้ท่านเป็นจังไดให้อยู่
ครับ ครับ หน้าหลายไร่อยู่บ่ครับแม่
หน้าคือ3 ไร่
23
จ้ะ
ซาวแปลว่า20เด้อครับพี่น้องทางเมืองอุบลเพิ่นว่าซาว
23 ไร่บ่จ้ะ
คืออันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นแต่ละหม้องแต่ละหม้องแต่ละบ่อนหรือว่าแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ
บอกคือบ่คือกัน
เว้าบ่คือกันเด้อครับความหมายก็อันเดียวกันแต่ว่าออกคำบ่คือกันนะครับซาวแปลว่า 20ครับ
แม่ แม่ ซ้ำว่า บ้านน้องเรือกับบ้านนั้นเขาเล่นเว้าเยื้อบ้านพวกข่อยบ้านเว้าจุดปืดเนาะ
เออ
บ้านเว้าแบบจังได๋ล่ะ
ครับผม
เว้าบ่คือกัน
ผู้ลางคนก็ว่าเราเว้าบ่ม่วนเพราะว่าเพิ่นบ่มักสำเนียงนี้ครับ
แม่น แม่นบ่ไปขอนแก่นเนาะนะแต่คนอุบลนี่ยังสิเว้าแบบนี้แล้วบ่เคยเว้าว่า
แล้วบัดนี้เพิ่นมาเอาเองแม่นบ่แม่
แม่น
ครับเพิ่นมารับเอง
เฒ่าแก่เพิ่นมาเอาเอง
แต่มาเอานี่มีเท่าใดเอาให้หมด
แม่นถ้าติดตามบ่ทัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้แล้ว
เต็มรถปิกอัพนี่เทินขึ้นสูงๆเลยบ่แม่
แม่นคุ้มๆแล้ว
ขึ้นสูงๆไปเลย มีเท่าใดเอาให้หมด แต่ว่าตกหอบมันอื่นละ30-40 บาทพุ่นเด้อแม่ นี่ครับ
แม่นแล้วบอกเขาว่าอยู่บอกลูกหลานไปกรุงเทพแพงแพงแฮงเขาว่า
ขายย่อยครับ ขายย่อยครับแพงครับ โอ้ยนะครับเพื่อสิได้แต่ละอันเนาะแม่เนาะ
โอ้ยยังมาเมื่อยเบิดยังว่า
พูดถึงว่าผมดอกว่าผมเป็นผู้เบิ่งนี่ครับ มันเป็นแต่คิดยากเป็นแต่เฮ็ดยากนะก็สิว่าแต่ว่าคันผู้เฮ็ดนี่มันไปเลยครับ
แม่อยู่อันหมู่เขาก็เป็น แม่นหมู่เฮ็ดเขาก็ว่าคักอยู่
อัตโนมัติว่าใช้ง่ายครับ
แบบ บ่เคยทำอันแบบมันเอาให้หัดหัวหัดหูที่แรกล่ะอีแม่จนตีข่อย
ครับ เบิ่งวิธีม้วนครับพี่น้องนะครับ ปั๊บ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  คาเทียเซียนเรียกก็เทิงอัน คันพวกเซียนเรียกก็เทิงปั๊บปั๊บปั๊บคิดไปพร้อมว่างวดนี้สิออกตัวใด
แม่น
ไล่ใส่พร้อมไปได้เพิ่น
<laughs> บางหาเบิด500อยู่ใดล่ะ
นั่นเห็นว่าซั่นน่ะ
<laughs> หวดไปเบิดมัดหนึ่งของแม่
ครับ
นี่ว่า
หวดไปมัดหนึงพร้อมใส่เลยตัวใดล่ะแม่
แม่น หน่วย6 5กับ8 8แล้ว
บ่ว่าสิ5 ขวบเอ้ยมันออกจริง
<laughs> โอ้ยหลานโดกนี่น้อยมันได้จักเดือน7 เดือนมันก็จะเอา 8 8 8 8ก็ดึก8
ครับ
8 ปานนี้
นะครับ
แม่เพิ่นก็ว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนะ ผ่านมารถอันข่อยลงตะคองมันแต่นั่นก็6
ครับผม
5นึกอีก
นั่นน่ะ บัดออกมาแล้วโอ้ยกูตีผิดบ่ว่าติแม่
จังหวะ ห่วยแม่เพิ่นก็ตุบผมนอนซั่นตัว
ครับผม
เฮ็ดสวยมันว่า ตัวกันซื้อบ่แม่นเด้เนาะ
ครับ
อายุเบิด500แม่เพิ่นน่ะตีละเบิดตั้งห่วย
แต่ว่าอันไม้ซุมนี้เนาะแม่เนาะโทษเด้อครับ
จ้ะ
ไม้ซุมนี้นี่เฮา เวลานั้นจักมันก็จักง่ายเนาะแม่เนาะสีกๆเอาเลยเนาะ
แม่นเนี่ย ผ้าดึงจ้ะ
ผ่าแล้วเฮาสีกๆเอาเลยเนาะ มันสิโล่งไปเลยเพิ่นเอิ้นว่าโล่งลวงไปเลยครับ
ผ้าแล้วก็ดึง
บ่มีเสี้ยวบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
แม่น ผ้าแล้วก็ดึงออกเลย
อันนี้คือหวดเด้อครับพี่น้องบ่แม่นมวยเด้อคันมวยสิมีก้นเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
นี่คือหวดเด้อครับหวดนี่ครับก้นสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องหวดสิเป็นจังซี่ครับ ครับ สีกเวลาหนึ่งเข้าก็ง่ายๆครับพี่น้อง
แม่นอยู่
บ่ต้องไปเอา อิหยังก็ไม้คอนด้ามที่เพิ่นเอิ้นครับบ่ต้องกลัวอันนี้เขาก็ซิกซิก
แม่น
ซิกไปจังซี่เลยครับมันก็ หงายลายไม้หน่อยครับปีนซิก
ที่เขาว่าอันยังพี่มวยเขาจะว่าข่อยบ่เคยจักเทื่อเด้อเห็นอยู่ยามเวลาไปเดทน่ะเนาะ
ครับ
ยามไปเดทก็ยังเก่งเพ่งอยู่เขาว่าเขาถึงแบบ
โอ้ยคราวเดียวเท่านั้นเด้ครับนี่ บ่ถึง3 นาทีครับ อันนี้คือมืออาชีพอีหลีอีหลอครับ สมกับเพิ่นว่าเฮ็ดมาแต่น้อยเท่าใหญ่อันนี้ก็คือนี่ครับ นี่ก็จักไว้แล้วเอาน้ำพรมน้ำหยังซะก่อนบ่แม่
อันน้ำพ่อ
แต่ละมื้อเฉลี่ยแล้วเฮาสิได้มื้อจักอันแม่
ข่อยไปได้มื้อละ50อยู่
ฮะ
แม่นม่วนหักได้มื้อละ100ข่อยได้มื้อละ100ข่อยก็ได้อยู่ครับ
50 ฟังเอาครับ มื้อละ100อันเนี่ย โอ
แม่น้
ยคันตั้งใจเฮ็ดอีหลีนี่เนาะคันส่ง
นี่เดี๋ยวข่อยอันนั้นใส่บาตรนี่ข่อยม่วนนี่ข่อยก็ออกไปหน้าหัวแต่ออกมาว่างหันเอง
ครับครับโอ้ยเก่งครับพี่น้อง
ได้อยู่ พี่เฮ็ดแบบนี้ข่อยซ่า
ครับ
ซ่าอีหลี พี่ม่วนข่อยไว้พี่กอกับใบนี่ข่อยจะอื่นๆแน่ เพราะว่าไม่เก็บบ่มันเก็บบ่ทัน
ครับ
เขาบ่ไว้เท่าน้องข่อยน้องข่อยหัว ข้าวเดียวข้าวเดียวข่อยสาแห้ง นี่น้องข่อยไว้เป็นเฮ็ดบ่ได้พอข้าว